ทุกอย่างดูเหมือนจะพ่ายแพ้แม่หมดนะ
ครับ
อย่างผู้หญิงแต่ละคนเข้ามาเนี่ย เขามาพอรู้เราเขามาอย่างเขามาแบบพูดตรงๆเวลาเขามาก็คือมานั่นแหละเนาะ
ครับ
แต่ตัวเราต้องตั้งสติให้มั่น
ครับ
ว่านั่นคือเขามาอะไร
ครับ
เราอย่าไปวู่วาม มีอะไรก็หาสู่หาเขากินพูดคุยให้ดีๆ
ครับ
มาบ่อยสองบ่อยความละอายนั้นก็เกิดแก่เขาตามที่แม่ทำนะ
ครับ
ความละอายก็เกิดแก่ผู้หญิงเหล่านั้นไป
ครับ
เขาก็ไม่สามารถที่จะสู้กำแพงของเราได้
ครับ
ตามแม่สังเกตแม่เลยว่าทุกอย่างนิ่งดีที่สุด
ครับ
ปัญญาแม่มาตั้งแต่ไหน
ครับ
ไม่ต้องได้มาปฏิบัติมันมาแล้ว
ครับ
มันมาแต่ก่อน
ครับ
นั่นแหละ การปฏิบัติธรรมเนี่ย
เนี่ย
ไม่จำเป็นต้องได้หนังสือหรอกเด้อ
เนี่ยที่ผมตั้งหัวข้อไว้ครับแม่นี่แหละ
ไม่ต้องได้หนังสือ
ครับ
ไม่ต้องหนักใจเรื่องว่า